สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ 9 มีนาคมปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจก็คือ 8 กับ 6 7 กับ 9 8 0 8 1 8 6 8 7 8 9 7 0 7 1 7 6 7 8 7 9 8 6 9 6 8 1 6 9 1 8 7 0 จับคู่ก็ 8 6 6 8 8 9 9 8 8 7 7 8 จับคู่ไขว้เอานะ ต่อไปสามัคคี 1 กับ 4 5 กับ 8 เราจับ 8 กับ 1 ให้เนาะ 8 0 8 1 8 2 8 4 8 5 8 7 1 1 1 3 1 5 1 7 1 8 4 0 4 1 4 2 4 3 4 7 4 8 เด้อ ถ้าเป็น 4 อันนี้สามัคคีกับเฉพาะกิจนะ 1 4 ถ้ามันไม่สลับกันออกเด้อ อันนี้เฉพาะกิจ อย่าลืม 147 นะ 471 417 บางทีมันก็ออกคู่นี้ บางทีมันก็มาคู่นี้ เราจับตรงกลางให้แล้วนะ อันนี้เฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจ 6 8 7 6 8 9 จับหันเอานะคะ กลัวมันจะมาคู่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ